โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Soullandadventofthegods นะ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟจีนนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวระบบร้านค้านะของเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นะครับ ก็มีร้านค้าใหม่เข้ามาเหมือนกันนะครับ นี่ มาดูกันเลย ร้านค้าแรกก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ร้านค้าที่เราเอาไว้ซื้อพวกอุปกรณ์พวกกระดูกวิญญาณนะครับผม ก็จะมีของเพิ่มเติมนะครับตามระดับที่เราเล่นเนาะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นก็เป็นแค่สีฟ้าสีม่วงนะ ของก็ยังน้อยอยู่นะครับ ต่อมาเป็นร้านค้าที่สองเป็นร้านค้าที่เรามากดไอเนี้ยขวด อี พี ทุกวันนะ แล้วก็อันเนี้ยไม่รู้ว่าใครซื้อหรือเปล่านะ แต่ผมไม่ค่อยได้ซื้อนะช่วงหลังๆเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าที่สามนะ ร้านค้านี้จะเป็นร้านค้าของแต้มรายวันนะ เนี่ยแต้มที่หาได้จาก quest รายวันนะ ก็จะมีตัวละครเหมือนเดิมเลยไหมเนี่ย เหมือนเดิมเลยนะผม ผมแนะนำก็แลกมู่ไปนะครับ เพราะว่าจะได้ทำดาวมู่ไปได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นร้านค้าของร้านค้า arena arena แบบที่จะอันดับธรรมดานะ ก็ตัวละครก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยมั้งเนี่ย โอ้โห แบบแนะนำแลกตัวไหนดีอะแลกเป็นเสี่ยวอู่ก็ได้ครับผม หรือว่าใครจะเล่นทีมพิษก็แลกทีมพิษได้นะ ตัวปู่พิษ แต่ว่าส่วนตัวผมมาแลกอันเนี้ย แลกเป็นใบสุ่มนะครับ สีทองนะครับ ต่อมาก็เป็นร้านค้าของ เออร้านค้าค่ายนะครับผม ถ้าจบซีซั่นของจักรวรรดิเนี่ย สู้กันสองจักรวรรดิเสร็จปุ๊บ เขาจะแจกอันนี้มานะ น้อยมากก็ตามแต่ที่เพื่อนๆทำผลงานได้นะครับ ส่วนมากเขาจะแลกเป็นอันนี้กันนะครับ ไข่นะ ไข่นี้ค่อนข้างดีนะ หรือว่าใครที่ไม่ค่อยมีเงินเป็นสายฟรีอ่ะ สายฟรีก็แลกเงินก็ได้นะ ผมก็แลกเงินเหมือนกันนะครับ อ่า ต่อมาเป็นร้านค้าของการแลกตัวละครนะครับ หอยอันนี้หาได้จากการที่เราเอา เอ่อ กระดูกวิญญาณไปย่อยนะครับ นี่ ก็ตามนี้ โห แล้วก็ลงแบบเรือเหาะก็ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็มีตัวละครมากมายนะครับ ถ้าตู้ผ่านไปแล้วอ่ะ เขาก็จะมีตัวละครมาลงในตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเด่นๆ ก็เป็นเชียนเซินเซีย ตัวนี้ก็มีนะ ไม่รู้ตัวไหน ตัวเด่นๆ นี่นี่นี่ ตัวนี้ครับผม หอกสมุทรก็มีเหมือนกันนะครับ หอกสมุทรก็มี แนะนำเลยนะผมว่าให้เราเก็บเปลือกหอยไว้เลย สมมุติเพื่อนๆมี เฮ้ย มีสามหมื่น แต่ว่าแลกหอกสมุทร หอกสมุทรใช้หมื่นห้า เราก็เอาไปแลกตัวอื่นก่อนดีกว่า แล้วก็เก็บไว้หมื่นห้า ไม่ใช่นะครับผม เก็บไว้เลยสามหมื่นครับ แล้วก็มากดตรงนี้ครับผม รี เอ้า เฮ้ย โอ้โห ใช้แพงเหมือนกันนะ ใช้แพงเหมือนกันนะ ใช้พันหนึ่งเลยนะ แต่ว่าพันหนึ่งได้หอกสมุทรตัวหนึ่ง ก็คุ้มนะสำหรับผมอะ่ะ เออ ถ้าใครอยากจะ หรือว่าเวลามันเยอะ ถ้าเวลามัน น้อยกว่านี้มันอาจจะถูกนะ แต่ว่าผมว่าไม่ใช่หรอก น่าจะรีพันหนึ่งอะ เพราะว่าตัวละครมันเยอะด้วยแหละ โอ้โห ก็แนะนำเลยนะครับผมว่าให้เราเก็บเปลือกหอยไว้เยอะเลยนะ แล้วเรากดตัวนี้ซื้อไปแล้ว ซื้อตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ ซื้อตัวอื่นอีกตัวหนึ่งอาจจะซื้อโหลเกาตัวหนึ่งอ่ะเราซื้อสองตัวเสร็จเราก็ไปรีนะ เพราะว่ามันจะได้คุ้มหน่อยนึงนะครับผมสำหรับ การที่เราเก็บเปลือกหอยไว้นะครับ มา ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ร้านค้าตาเช็คนะ ร้านค้าตาเช็คก็จะมีเหมือนเดิมเลยครับผมไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ที่สำคัญเลยอันนี้ครับผมซื้ออันนี้ดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปซื้อใบสุ่มนะ ใบสุ่มนี้ไม่คุ้มนะครับผม เพราะว่าอันนี้คุ้มกว่านะครับผมเนาะเป็นตาเทวดานะครับ ต่อมาเป็นร้านค้าใหม่นะ ร้านค้านี้จะเป็นร้านค้าในส่วนของ arena แบบ สามทีมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ นี่ครับผม arena แบบสามทีม ซึ่งไม่รู้นะครับว่าเขาแจกยังไงนะ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นเลยนะครับผม นี่ แต่ว่าเขาจะมีเป็นอุปกรณ์นะครับผมนี่สีม่วง สีส้ม สีแดง สีทอง และระดับสูงกว่านั้นนะครับผม คือสีฟ้าครับผม นี่เป็นสีฟ้า เออ มีระดับใหม่เพิ่มเข้ามาหรือเปล่า เป็นสีฟ้านะครับผม ซึ่งน่าจะแรที่สุดนะครับ ถ้าใครที่แบบ เอ้ย แบบมีเหรียญเนี่ย เก็บไว้นะครับผม เก็บไว้นะ เอาไว้ซื้อพวกนี้นะ แล้วก็มีพวก กระดูกวิญญาณด้วยนะครับผม มีกระดูก ก็มีถึงระดับสีฟ้าเหมือนกันนะ แต่ว่าใช้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม การรีก็ใช้แค่ เฮ้ย รีหนึ่งร้อยเอง เฮ้ย ถูกนะครับผม ถ้ามีเหรียญแบบ เหรียญแบบเยอะๆเนี่ย เราสามารถกดรีแล้วก็ได้นะครับผม โอ้โห ดีมากๆเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะ มาอัปเดตระบบนะครับผม ถ้ามีระบบใหม่เข้ามา ผมก็จะมา รีวิวให้อีกทีนะครับผม ก็ วันนี้ก็มีแค่นี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ